เอาละวันแรกนะครับของโปรแกรมน้องเราฝึกอกไปแล้วนะครับ ก็ฝึกอกมีทั้งหมด 5 ท่านะครับ เดี๋ยวมันมีอะไรที่ผิดพลาดของน้องเขานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับโปรแกรมให้นะครับ วันจันทร์ใหม่นะครับ ซึ่งผมได้บอกรายละเอียดแล้วว่า มีท่าอะไรบ้างปรับโปรแกรมยังไงนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะครับ วันที่ 2 โปรแกรมวันที่ 2 ของน้องก็คือการฝึก แกนกลางตัว core body นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าน้องไม่เคยสัมผัสมานะครับ เราจะฝึกกันทั้งหมด 8 ท่านะครับ ท่าละ 4 เซตนะครับ 8 4 32 เซตนะครับ ซึ่งใครอยากจะรู้ว่ามีท่าอะไรบ้างคุณกดก็คือใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ซึ่งก็ผมได้ตัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ 8 ท่าก็เพื่อนๆก็ได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่เห็นก็ กดใต้ก็คือคอมเมนต์นะครับ จะมีลิงก์ทั้งหมด 8 ท่าของน้องเขานะครับ ซึ่งก็ท่าแรกนะครับ ผมจะให้เปิดก็คือท่าลูกกลิ้งนะครับ เห็นไหมครับว่าน้องเขาผิดพลาดตรงไหนนะครับ เห็นไหมครับ จังหวะลงหลังแอนเห็นไหม เห็นไหมครับ คือน้องเขาจะต้องล็อกสะบักนะครับ คือจะต้องกดไหลอ่ะ กดไหลลงนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ไหลมันห่อนะครับ กดไหลลงแล้วก็จังหวะลงไปนะครับ เห็นไหม ก็คือหลังมันไม่แอน เห็นไหม หลังมันแอนเป็นว้าวเป็นตัวโค้งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปเปรียบเทียบให้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่น้องจะต้องแก้ไขนะครับ เห็นไหมครับ หลังแอนจังหวะลงไปนี่เห็นไหม แล้วก็ขึ้นมานะครับ จังหวะขึ้นมาเราจะไม่เอาเท้าลงนะครับ เราจะต้องสู้กับมันนะครับ เห็นไหม เราจะไม่เอาเท้าลงนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่น้องจะต้องแก้ไขนะครับ เอาเท้านะครับ ค้างกับอากาศตลอดเวลานะครับ แล้วเราจะไม่เอาลงนะครับ แล้วก็เราดันเข้าดันออก ดันเข้าดันออกอ่ะ ดันขึ้นนะ <laughs> ดันเข้าดันออกอ่ะ ดันลง ดันไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ดึงกลับมาหลังไม่แอน เดี๋ยวจะตัดคลิปให้เลยครับ ให้เปรียบเทียบนะครับ ถ้าแบบนี้อันตรายมากๆกับหลังส่วนล่างนะครับ เห็นไหม อันตรายมากครับ ก็ผมบอกน้องเขาว่าพักแค่1นาทีนะครับ จับเวลา1นาทีนะครับ เมื่อครบ1นาทีปุ๊บ เราก็จะไปที่เซตที่2ครับนี่อันตรายมากๆนะครับ ซึ่งผมจะต้อง มาดูคลิปแบบละเอียดแบบนี้นะครับ ซึ่งผมจะ ตัดคลิปน้องนะครับ ให้เป็นแนวทางก่อน คลิปสั้นๆนะครับ เพื่อนจะได้รู้ว่ามีท่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาดูคลิปยาวนะครับ ก็คือท่าละ2เซตแล้วผมจะประเมินนะครับ ว่ามันจะต้องแก้ไขยังไงนะครับ นี่อันตรายมากๆ คุณเห็นไหมครับ นี่ครับ ทำไมถึงต้องมีไกด์ไลน์ มีคนให้คำแนะนำเห็นไหม ถ้าคุณฝึกเองอะ ตัดสินใจเองอันตรายมากนะครับ ก็เดี๋ยวมันมีอีกนะอีกหลายท่านะครับ ที่น้องจะต้องแก้ไขนะครับ นี่ถ้าผมไม่มาดูนะครับอีกไม่นานน้องก็ รู้ไหมว่าเป็นอะไรหลังล่างพังแน่นอน ถ้าทรงนี้พังครับหลังล่างพังแล้วก็จะปวดหลังล่างแล้วทีนี้คุณจะรู้สึกว่ามันขยะแขยงอะเมื่อเราพูดถึงลูกกลิ้งอะเราจะไม่อยากฝึกเลยนะครับ เพราะว่ามันเจ็บ เพราะว่าแล้วทีนี้เราก็ต้องมาหาสาเหตุว่าเราทำก็คือเจ็บเพราะอะไรนะครับ ที่ไหนได้ก็คือถ้าเรามันผิดนะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะ อธิบายไปทีละคลิปทีละคลิปนะครับคลิปน้องเขาก็จะส่งมาให้2เซตนะครับเพื่อที่เป็นไกด์ไลน์ให้เพื่อนคนอื่นนะครับนี่ครับเห็นไหมครับสิ่งที่ต้องปรับนะครับ หลังล่างเห็นไหมแอนมันต้องคือล็อกมันต้องโค้งอะหลังมันต้องโค้งอะ หลังมันก็คือหลังมันต้องตรงอะมันไม่แอนแบบนี้อันนี้แอนแบบนี้โอ้เตรียมตัวเลยนะครับพังแน่นอน เห็นไหมครับ แล้วจังหวะดึงเราจะไม่ดึงแบบนี้นะครับ เราจะดึงมาก็คือเหมือนกับว่าเป็นการเราจะดึงมาแค่ไม่ต้องให้สุดนะครับ ไม่ต้องให้สุดเรา เอาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมรอผมตัดคลิปอธิบาย เป็นคลิปเปรียบเทียบนะครับจะได้เห็นครับ ก็คือน้องเขาจะได้ก็คือ น้องเขาจะได้คิดได้เห็นภาพแล้วเขาจะได้รู้ว่าอ๋อมันจะต้องแก้ไขแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะ แบบนี้ดีกว่านะครับ อันตรายมากนะครับ ก็จะไล่ไปทีละท่า นายไข่จ้อง จะไล่ไปทีละท่าทีละท่านะครับโทรศัพท์มัน ขยับเขยื้อนนะครับดังปังปังนะครับ อ้าวซีเบ้งเก้งนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผมจะตัดคลิปมาต้องแก้ไขเยอะนะครับท่านี้อันตรายมากๆนะครับ รอติดตามนะครับ โหอันตราย